หน่วยงาน ราชการและ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางพนิดาทัพทวี ผู้ก็ขอคำแนะนำ จาก ทุกๆท่านเพื่อที่จะมา ย้อนไปนิดนึงนะคะว่าดิฉัน เป็นคนพัทยา จังหวัดชลบุรี ปัญหาเรื่องยาเสพติดที่ได้พบเจอ ต่างๆแล้วผลงานที่ทำออกมาเด็กๆ ก็ออกจากครูแล้วก็มาช่วยกัน มีแนวความคิดที่อยากจะมาทำเปล่า เราในการช่วยเหลือเขาได้ไหมถ้าเขาช่วยเหลือเขาได้ ที่คน คนเราได้ ซึ่งได้รับการเชื่อถือมาจาก สากลโลกอะค่ะ ได้เข้ารับการบำบัดที่ถูกต้องแล้วก็ครอบครัวได้ ได้ ได้มีโอกาสได้ให้เขาได้มี น้อยคนที่เขากลับไปล้มเหลวเขาก็ได้กลับมา มาหา แล้วเขาก็กลับไปดำรงชีวิต อีกเหมือนเดิม ที่ให้เขาเป็นคนใช้ยาที่ อยู่ข้างถนนหรือกลายเป็นอาชญากรในวันข้างหน้า อย่างเช่น บ้านเพียรพิทักษ์ก็จะมีองค์กรที่ มัน ถึงอยากขอโอกาส ชี้แจง ในการ ทำประชาคมครั้งนี้ค่ะ
ศูนย์บ้านพิทักษ์นะครับใช้รูปแบบการบำบัดในลักษณะชุมชนบำบัด ทำไมต้องเป็นชุมชนบำบัดเนื่องจากว่าคนที่ติดยาเสพติดนะครับต้องยอมรับว่าเขามีความอ่อนแอกับตัวเอง เขาไม่สามารถเลิกด้วยตัวเองได้ คนที่ไม่ติดยา อยู่ที่ไหนครับเลิกยา อยู่ที่ใจ เป็นคำคลาสสิกมากที่ผมจำได้ตั้งแต่ผมเริ่มเริ่มโตครับ มีโอกาสได้หยุดยาเสพติดมากกว่าคนที่ใช้ยาเสพติดแล้วเดินอยู่ข้างถนน ที่เราไม่รู้หรอกว่าปัจจุบันนี้ใครใช้ยาบ้างเราไม่รู้นั่นต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเองก่อน ทำยังไงให้เขาเกิดการได้เปลี่ยนแปลงให้ตัวเองผมรู้จักยาเสพติดและก็ได้ยินครอบครัวนะครับถือว่าเป็นความสัมพันธ์ ที่ใกล้ชิดกับคนที่อ่อนแอคือคนในครอบครัว ครอบครัวต้องเข้ามามีส่วนร่วม ชุมชนต้องเข้ามามีส่วนร่วม
ค้างไว้หน่อยครับจะได้ถ่ายรูป
ตั้งศูนย์ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าพิธีประธานประชาคมครับพรุ่งนี้เช้าลงเสาเข็มสามวันเดี๋ยวทำงานไม่ใช่ นะครับมันต้องผ่านกระบวนการนอกจากประชาคมแล้วเนี่ยสถานที่ต้องปลอดภัย มีมาตรการชัดเจนในการดูแล มีหลักสูตรรองรับ มีบุคลากรในการดูแลคนที่ติดยาเสพติดสถานที่รั้วรอบขอบชิดสองคือดำเนินการส่งเรื่องให้สาธารณสุขตั้งแต่อำเภอจังหวัดจังหวัดส่งส่วนกลางนัดหมายส่วนกลางโรงพยาบาลธัญรักษ์คือศูนย์กลางของเขาเรียกว่าคณะกรรมการยาเสพติดเขาต้องเข้ามาตรวจสอบอีกแล้วโอเคทางหนีไฟมีไหมรั้วรอบขอบชิดมีไหมมาตรการการดูแลมีไหมบุคลากรในการดูแลมีไหมหลังจากนั้นนะครับ ลองส่งเรื่องไปตามระบบราชการนะครับส่งเรื่องปึ๊บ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 รอจนหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดของสาธารณสุขเซ็นอนุมัติถึงจะทำได้